สาวอยู่เนี่ย
แทบไม่น่าเชื่อ
มาได้เอิ้นมาเบิ่งไกลคนโน้นบ่คนโน้นมาเบิ่ง
ร้อนร้อนร้อนล่ะ
เอาแม่นเอิ้นไปเบิ่งผู้สาว
โดดลงรถเลยแหม่พ่อเอกแม่ว่าหันนี่แหม่ จอดรถปุ๊บเฮ้ยเขามาเปรียบไก่ว่าสั่นซุมหนูบ่ทันได้เห็นหยังอยู่ เขามาเปรียบไก่โดดลงรถใจเอิ่นพ่อนนท์เลยติ พ่อนนท์กับป๋ารถออกมาเลย
เอาคนโน้นบ่ได้ดับรถนี่นะ
เราก็ไว้ดับที่เป็นนี่ไง
เอาเราบ่ได้ไปเนาะ
โอ้กล้าขี่ไปดอก
บ่ว่าแต่พ่อนนท์พ่อเอกกับเปิดรถไว้คือกัน
หมดพันเบิดอยู่
เด็กหญิงอุ๋งอิ๋งกินอะไรกินด้วยได้ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นแรงพี่น้องที่หลายเนาะ
น้องค่าย
น้องไทย
น้องค่ายก็ต้องห่วงมาหลายแผล
พี่น้องทั้งฝั่งซ้าย
บางสายจะมาหลาย
ผู้สาวฝั่งซ้ายเขา
ข้าเจ้าที่ถามโตเขาจะเว้
อุ๋งอิ๋งมักเด้อุ๋งอิ๋งมักพี่น้องฟังสายอุ๋งอิ๋งบอกว่าเพิ่นขาว
ไปย่างตลาดเนาะเขาอีเนาะ
มึงว่าแล้วงามแบบดูปกติขาวนะ
เขาต้องไปถ่ายอยู่ศาลหลักเมืองเนี่ยจ้ะ อยู่ในเมือง
ชื่อในเมืองสวนดิ
เพราะว่าเราบ่ทันแล้ว
มีสองหมองให้เลือกระหว่างกัน
สารหลักเมือง
ศาลหลักเมืองกับอันกรมหลวงประจักษ์
เป็นร้านแกงมาใหม่บ่ ไปที่หลัง
ไป
ไม่น่ากินแต่
ผู้สาวหลายเนี่ย
ผู้สาวหลายเด้
กินเลยบอกว่ามันไม่น่ากินเลยแต่อันพี่กับพี่มอนกินแม่
อย่ามาเว่าแม่หน่อยนี่ล่ะกินเมื่อวานนี่
บ่แมนแม่หน่อยกินสามคำฮัลโหลพี่บอลครับขอกล้องวงจรปิดร้านมันเปิดด่วน
ไม่น่ากิน
นี่บ่กินยังเลยนี่บ่ผ่าน
ป้า
เป็นบุฟเฟ่ต์พังบ่ได้
บ่กินเลย
แม่หน่อยกินผู้เดียว
นี่ไข่เอียงไข่ทะเลน่ะ
อีหลายกมือ
เอา ออกบ่ได้เพิ่นบ่ให้ออก
อันส่วนสูงบ่ฮอดขอโทษหลายๆ ส่วนสูงบ่ฮอดยางมาทำประตูแล้วประตูบ่เปิด เพิ่นเอากล้วยไปแบ่งพอ
มาหันเสือๆมาอ่านเราคนอยู่มาหอน
ส่วนสูงบ่ฮอด
ไม่ได้ดีเนาะ
ได้อยู่ ประตูสิพัง
สิไม่เห็นประตู
มันก็ว่านี่ยกไปในห้องน้ำเหรอ
โอ้ยบ่ได้เด้อ
อะไร
นั่งอยู่คนยางสาบเปิดมา
ตะเอ๋
ไอ้จะไหนมีคนละคนยางยางสามอยู่ข้างหน้า
บ่ได้รถ
รถจากที่เขาไปแล้วก็ล็อกไว้นะ
ซองพอหมูหยองกัน
มื้อนี้
แล้วกัน
ลงจากคลิปแล้วพอหมูหยอง
ตื่นไป ตื่นไปเถอะเลย โอ้18 นาทีเลยเว้ย18 นาทีที่แล้ว
งออาบน้ำไป น้องงออาบน้ำไป
บอ เบิ่งหน้าจี โอ้
สภาพ
ตาหักเนาะคนอย่างมันตาหัก
สภาพ
โอ้
เท่นี่ไหม
ยรับบ่ได้รับบ่ได้
โอ้ยสภาพผู้บ่าวคือแต่หักก็เหลือ
พ่อนนท์แม่หน่อยผอมลงเยอะแล้วนะเราต้องลดแล้วนะพ่อนนท์
มันหน่อย
เม็ดแห้งไหม
แม่หน่อยไม่ได้กินเม็ดแห้งแม่หน่อยกินอันนั้น
แม่หน่อยแนะนำสูตร
กินอะไร
ไอ้ น้ำมันมะพร้าว
อู้บักอย่างอื่นยากเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าลงอีหลี
แต่ว่ามันกินยากแน่
เนาะ
แต่สั่งแต่เวลามันอันหนาวแล้วมันแข็งนะจะเฮ็ดจังไดเอาอันนั้นขวดอยู่
แต่ว่าเฮากินไปเรื่อยๆเฮาก็สิชินเด้เนาะ
ตากินบอ
แมนจ้ะ
ตากินคืออุ่นบอ
แม่น
เหมือนกาแฟดำ
กิน
เฮากิน
แรกๆ
เช้าสองเย็นสอง
กาแฟดำนี่ล่ะแต่ก่อนเฮาก็กินบ่ได้เด้เนาะ
ไม่ ไม่สมมติว่ามันเย็นอ่ะสมมติว่ามันเย็นมาตากินอุ่น
มันตักบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในขวดมันต้องเอาหลอดคนมัน ทรมานในการกิน
เอาไปอุ่น
แม่น
เอาไปอุ่นก่อน
แต่มันบ่มีแนวอุ่นแต่ว่าเขาอย่าลืมซื้อแก๊ส
อุ่นใส่ขวด
เออ
เขาต้องไปซื้อ
เพราะว่าเราไม่ได้เข้าบ้านเป็นเดือน
เออเราไปเลยตอนที่รอพ่อโจใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ไปซื้อ
แก๊สปิกนิกถ้วยหม้อ
แก๊ส หม้อถ้วยจาน
เอ้า
หม้อแหกแตกกระปุก
บัดนี้ถ้าไปอันรถพัก
เชฟไปส่งหน่อยดิ
ชุดนั้นไม่ได้เอามา
ฮะ
หนูถามพ่อเอกแล้วพ่อเอกบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินกับพี่เอ็ดดี้ไม่หลับไม่นอน
เพราะว่านี่แหละย้ำขับกลางเว้นเขานี่ตื่นขึ้นนี่ ช่วงกลางเว้นเขาเห็ดกินเองได้นะครับไปพ่อตลาด
แต่เดี๋ยวเราจะไปบ้านพ่อนนท์แล้วนะคะ
มีบัตรสมาชิกบ่ผู้ใดมี
ลูกจ้า
เบอร์โทรพ่อเอกเลยจ้ะ062
สอง จำบ่ได้เลย
จำได้ซ้ำนั่นแหละจำได้แต่062นั่นแหละ162
50อะไรจ้ะ
อิหยังต่อ
062 162อหยังก่อเบอร์พ่อเอก
กินกาแฟดำบ่ดูอยากฟังบ่ สั่น
มือนั่นดูดเบิ่งติเป็นไดก่อน สี่ห้า
ถึงมานั่งเป็นไอที
โอ้ยอันนี้บ่
เอา มันถึงมานั่งเป็นไอที
งานด่วนครับพ่อนนท์ตื่นขึ้นมา ผ่าประทันพัดติว้ายติ
ตื่นขึ้นเห็นพอดีไหมแชทเสียงสวรรค์ไหม
เราโทรมา
มามา 30 นาที
ไม่ได้ใส่แล้ว รอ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 
อันนี้ของพี่ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
กินกล้วย เรามีลิงอยู่ตัวหนึ่งนะ ได้ได้เดี๋ยว
เป็นกินกล้วย
อันที่อุงอิงถือไปของแม่หน่อยใช่ไหมคะ
เอาให้พ่ออีกเรียนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนกัน
ไม่ได้ก่อน
โอ้ย
มีลิขสิทธิ์ของช่องเราไม่บอก
บัดเฮาสูงหลายแหมเฮาย่างไก่บัดใดมันก็เปิดแหมประตูแหมอุ๋งอิ๋งย่างจนจิตำประตูประตูบ่เปิดไหน อุ้ยขอโทษครับเตง
เดี๋ยวน้องพัง
เขาว่าไปยังเขาเขิน
อืม
ก็เขาเป็นน้อง
แล้วคุณ คนฟังน้องสุดจังเลยกันเลยครับ
เนี่ย
บาย
ไม่ยอมแพ้ แต่ว่า
อุ๋งอิ๋ง
นะ
ปึ๋ง ผมมักจื่อบ่อีหล่าร้องจัดเลยครับเวอร์ชันนี้สุดอีหลีคนฟังกะเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยครับบาย
เพลงเมื่อกี้มวนกว่าเพลงยังก็อีก เพลงยังก็มากิน
แฟนบาวาบอ มาหัวเมืองนี้
ขอบคุณครับ ม่วนอีหลี
ของ ของ พ่อมนแคนบอก
มวนแฟนบอ
ของพ่อมนแคนก็ร้องได้
พี่น้องในกลุ่มปิดพอใจไร
เพิ่นพนนเคยเห็นลุงยิงไปถ่ายรูปกับพ่อมนแคนบ่ มันมีรูปอยู่ไหนไม่หน่อย เคยพาไปขึ้นเวทีอยู่
พูดเลยก่อน
อุ๋งอิ๋งกับพ่อมนแคน
อืม
แล้วเคยโตหัวผู้หญิง แล้วเป่าหัวผู้หญิงบ่ อยู่เดช ตอนที่ ตอนไหนใครพาไปวะ พ่อเอก
ไม่เสียอีกแล้ว ไป
ถ้าจะไปกินต
เรื่องกำปราอะไรตึกตึกเนี่ย
จะไปกินตำ อ๋อยีหลาไปกินตำมะฮุงจ้ะจ้ะ
เยอะเลย
ไปข้าวเช้า บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย แม่หน่อยจะ F ไม่ได้นะนี่ อันนี้ไม่ได้มีไว้ F นะ
ว่าไงอาจารย์